สวัสดีครับอยู่ผม Mr songkham นะครับกราบสวัสดีผมแม่พี่น้องประชาชนชาวเกม LINE RANGERS ทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้เข้าเกมมาตอนสี่ทุ่มที่ ไอ ดี มิสเตอร์เทปล็อกนะครับ ไอ ดี นี้ผมก็ดองมาทั้งหมดสามสิบใบโอเคเรามาดูกันว่ามีอะไรเพิ่ม rate มาบ้างนะตอนสี่ทุ่มนี้นะครับก็น้องอาเนียกับพ่อร้อยนั่นเองตู้แรกนะครับส่วนตู้ที่สองก็คือ ปลายอของเรานะครับนี่ปลายอแสนจะน่ารักนะครับเอาไว้ให้เรายำเองนะตัวต่อไปก็คือเจ้าหมาเฝ้าบ้านแมนนะระดับ S นะครับฮีโร่ตัวนี้อย่างตึงเลยนะครับหมาเฝ้าบ้านนะ ส่วนเกียร์ก็เป็นหมวกทั้งหลายแหล่นะครับอันนี้ก็เป็นเสื้ออะไรพวกเนี้ยเออ อันนี้ตู้นี้ดีนะเพราะว่าอยากเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวรูบี้ผมอาจจะลั่นตู้นี้ด้วยนะแต่ตอนนี้นะครับนี่เรามีนี่สิบใบแล้วผมฟาร์มมาอย่างยาวนานนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับไปลั่นครับผมขอน้องอาเนียถ้าผมเปิดได้จากตรงนี้นะคือทุกอย่างที่ผมดองมาอย่างยาวนานนะจะได้สิ้นสุดลงนะคือจะได้ต้องดองต่อไปนั่นเองนะครับเพราะผมได้น้องอาเนียแล้วจบ บ่าวสุดดำมานะมานะครับน้องฟองสบู่นะครับใครจะไปลงอ่างก็พาน้องไปด้วยนะครับโอ้ทาสีไว้เลยน้องไก่อมยิ้มสุดแสนจะน่ารักพนักงานออฟฟิศเจสสิก้าปูโลหิตอัศวินบอสทั้งหลายโอ้โหครบเซตนะครับยกเว้นใบเหลืองแดนของเราได้เองนะครับเพราะยายแดนไม่มาวันนี้ แปลกใจไปหน่อยเป้าโอ้โห เพราะยายแดนไม่มานะครับโอเคไม่เป็นไรแสดงว่าเป็นลางร้ายนิดหน่อยนะครับ <laughs> ลางดีสิครับเออมาเดี๋ยวเราลงที่ป้ายอกันเลยนะครับผมอยากได้ป้ายอมากที่สุดแล้วนะครับในโคโลโบเดือนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะครับหรือว่าคุณนะต้องการตัวไหนนะครับถ้าคุณต้องการตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าตัวไหนมันเก่งสุดนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าตัวไหนมันเก่งสุดนะครับแต่ที่ผมชอบก็คือป้ายอผมต้องลั่นป้ายอนะครับ <laughs> ผมลั่นป้ายออย่างเดียวเลยนะครับ ไปครับผมอาจจะมีแถมมาป้ายอขอเลยเนี่ยผมรักป้ายอมากเลยป้าจะมาหาเราหรือเปล่านะ อยากได้นะผมอยากได้จริงๆอ่ะป้ายอนะผมชอบมาก ไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะอยากได้น้องอาเนียเงี้ยอ่ะหรือว่าพ่อลอยเงี้ยแต่ผมอยากได้ป้ายอ อืมเราก็มีเยอะนะขอขอลั่นนะเผื่อไปได้อาเนียมาละ อาเนียก็ตึงอยู่เอาไว้ไปผ่าน stage หลักดันยากก็แล้วกันถ้าได้มานะ ถ้าได้มาผมผ่านแน่นอน stage หลักด่าน hard นะโอเคจังหวะนี้มาเลยมาเลยตัวลำนำสุดแสนจะน่ารักน้องอา โอ้โหน้องเบียดลูกโป่งนั่นเองนี่ครับ ใหญ่ยาวขาวเชียว โอ้โหเรียบร้อยเนี่ยกองเชียร์เนี่ย เฮ้ยจะไปเชียร์ใครได้เหรอเพื่อนเอ้ย เราในผู้ชมอะเชียร์ไม่ได้เชียร์นี่ มันจะผิดพลาดทางเทคนิคจากวันนี้ผมไม่เชียร์ผมไม่เชียร์ว่าผมจะได้ ขอผมไม่ได้เถอะขอผมไม่ได้มันจะได้กันนะถ้าพูดแบบเนี้ยผมไม่ได้อืมไม่ได้จริงฮะแกะสำราญนะครับ สำราญจริงโอเคจังหวะนี้อาจจะไม่ได้แล้วนะครับเหลือห้าการสุดท้าย สิ่งที่ผมดองมาแบบเกือบทั้งเดือนนะครับเออเกือบเป็นเดือนนะผมดองมาเนี่ย โอเคจากวันนี้ไปเลย ปุ๊บโอ้โห แม่งมันเชียร์ให้ผมได้ตัวซ้ำว่ะ <laughs> พอหนึ่งละพอหนึ่งละโอเคผมได้พอหนึ่งแล้วน้องแกะของเรานะแกะเจ้าสำราญนี่เองเนี่ย โอ้โอเคเนี่ย ruby เรามีเก้าสิบ ruby นะผมขอลั่นตู้นี้เลยเนี่ยเผื่ออาจจะได้ที่คาดหูคาดหัวอะไรมาสักอันหนึ่งนะโอเคจากวันนี้มาเลยอืม ต่างหูเอ้ยโอ้โหไม่ต้องการอ่ะนะชายแท้เขาไม่ใส่ต่างหูกันหรอกนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบ ตึงเกินไปนะเออไปครับจังหวะนี้ อึ๊บโอ้โห ทาก้าแม็กคีนนะครับ เรียบร้อยจบละทุกคนไม่มีอะไรละ เฮี้ยวอ่ะอุตส่าห์ดองมาตั้งนานนะก็โอ้ย นี่ก็คือเรื่องปกตินะครับที่เราเปิดไม่ได้นะใครที่เปิดได้ห้าการ์ดแรกนะคุณคือคนไม่ปกติ <laughs> โอเคไปต่อที่ ไอ ดี หลักของเราดีกว่านะครับมาตอนนี้เราก็เข้าสู่ ไอ ดี หลักเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปรีบเปิดกันเลยนะครับทุกคนนะอย่างที่ผมบอกเลยนะคนที่คนอ่าคนที่เปิดเกลือคือคนที่ปกตินะครับใครที่แบบเปิดเซิร์ฟมาแล้วกดห้าการ์ดแตกแล้วมาขิงบัวห้าการ์ดแตกเนี่ยคุณคือคนไม่ปกตินะครับแต่ก็ดีใจด้วยนะที่เปิดได้เร็วๆนะครับคนที่ไม่ได้ก็ สู้ต่อไปนะครับโดยการควักกระเป๋าตังค์ออกมาดูดิมีกี่แบงค์ <laughs> จัดไปฮะการันตีเออแต่อยากได้จริงก็ไปถึงการันตีนะครับแต่ถ้าไม่อยากได้ก็ เปิดเปิดได้เล่นไปนะครับไม่หวังอะไรมากนะครับถึงจะไม่ได้ก็ไม่ค่อยเสียใจนะแต่ว่าเออแบบเรื่องนี้ผมเคยดูไงผมดูผมผมชอบไงผมอยากได้ไง เอออยากได้ปลายอมากสุดนะครับแต่น้องอาเนียก็อยากได้นะถ้าวัดในเรื่องความสามารถน้องอาเนียก็เก่งอยู่นะครับแต่พอลอยนี่ข้ามทิ้งไปเลยเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ใช้ไอ้คะแนนกบที่เราสะสมมานะในรอบที่เราเปิดเกียร์ สามพัน รูบี้ใช่ไหมนั้นที่เกลือไปก็มาแลกตัวกระชากในตรงนี้นะครับ ผมเกลือเป็นอะไรที่แสนจะน่ารักนั่นเองนะครับขอให้ทุกคนนั้นจงเกลือเหมือนผมนั่นเอง <laughs> ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้วดูดูปิดคลิปมึงเลยดิโอ้โหเรียบร้อยนะครับโคนี่แชมเปญโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร หวังว่าทุกท่านจะไม่เกลือเหมือนผมแล้วกัน โอเคเรียบร้อยครับกระเจียวแดงมาหนึ่งตัวต่อไปตัวอะไร อืมเรียบร้อยเขียวมาเชียวเลยเนี่ยสงสัยน่าจะปวดแรงเกินไปตัวนี้โอเคเนี่ยทุกคนเราก็ไม่ได้ในการเปิดตัวกระชานะแต่ว่าเรายังมีรูบี้อยู่ตั้งร้อยรูบี้เนี่ยผมขอลั่นสักอย่างสองอย่างแล้วกันนะ <coughs> อาจจะได้เลยเนาะ <coughs> สมัครว่ะสมัครน้ำลายว่ะสงสัยผมอาจจะได้ของดีนะเนี่ยเออโอ้โห นึกว่าสมัครแบบน้ำลายที่ไหนได้สมัครเกลือเค็มปี้โอเคต่อไปนี้เราต้องได้อยู่แล้วนะครับไปครับผมจัดไปครับอีกห้าสิบรูบี้ลั่นเลยลั่นจูนี้อันนี้ หัวขโมยยิงเงินนะโอเค อีกสี่สิบลั่นตรงนี้ต่อ มีลุ้นมีลุ้นมาเลยอู้คาถาไม้กะโหลก โอเคคลิปนี้ผมลาไปก่อนดีกว่านะครับรู้สึกนะผมแบบคอผมมันมันคันคอนะเออคันมือด้วยนะอยากใส่หน้าจังเลยเค็มอย่างว่าเกมโง่